แอดมินคุณหน้ากากแล้วค่ะ <laughs> รู้ดีนะ รู้ดีนะว่าไอเป็นแอดมินใคร <laughs> สวัสดีค่ะ พี่จงคนสวย สวัสดีค่ะ คุณโป หญิงเล็กเนาะ สวัสดีค่ะ คุณ ชายแขกสามเล่เบาไทยบ้าน ใช่ใช่แขกนั่นแหละ สำคัญนะ ชอบลองของดีแล้ว <laughs> คุณธีรพันธ์สวัสดีค่ะ ไอ้น้องชายนี่ก็เหมือนกัน ไม่บังคับก็ไม่ยอมขึ้น ให้ถึงสี่พันหรอก ไหลไปไหลมางั้นแหละ <laughs> สวัสดีค่ะคุณพี่จี จน จนพี่จีพี่เล็ก จนจะโมโห อ๋อเหรอ ช่วงนั้นนะนะ ช่วงนั้นก็สนุกเนาะ แล้วก็อย่างไอ้อย่าง อย่างคุณเล็กเขาก็อยู่ตระกูลนะสิของคิดแคทนั่นแหละ ช่วงนั้นน่ะ ไอ้ก็ไปแบบสนุกสนานตามสไตล์ไอ้แหละ ไปทุกสวน <laughs> ไปทุกสวนที่บ้านแดงเนาะ คุณจีรพันธ์สวัสดีครับ โอ้ยพิมพ์ไทยถูกต้องเลยนะ <laughs> สิบสี่คนน่ารักมาแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ คุณตุ๊กโปรตุเกสมาแล้วเจ้าหญิงเล็ก จอดจอดมาก็มาจอดอย่างเดียวอะเนี่ยไปไหนอะไปไล่งัวบอกไปไล่งัวหรือไปทำคลิปเขาลงคลิปช็อตเว้ยแตงโมลูกหนึ่งคุณย่า หัวข้อเรื่องคือมีแวว แววหวาน แววแววอะไร แววใหญ่ขึ้นเนี่ยอ่าอย่ายึดติดกับคุณจิรพันธ์นะ เดี๋ยวโดนพี่จงจัด <laughs> ไปรับหมวยก่อนค่ะ โอเคจ้า จอดเก็บข้อมูลก่อนว่า <laughs> อย่างไรติไอ้ไอ้พูดถึงว่า ไอ้ไอ้โอนเงินผ่านในอะไรอะไทเกอร์เก้าเนาะ <laughs> ไม่มีไอซอเปิดร้านที่บอม่า <laughs> แล้วติดชายแดนพม่า ติดชายแดนพม่ากับกาญจนบุรีใช่ไหม <laughs> เพราะว่าไอ้ไปเที่ยวอีกตรงนั้นเนี่ยอีตรงที่มันมีเขาเรียกอะไรอ่ะมีมีมีหมอกตอนเช้าๆอ่ะเนาะตรงนั้นน่ะ ตอนที่ลงมาจากหมู่บ้านปีล็อกอะเนาะออกอ่ะมันไม่ใช่เขมร <laughs> ใครมาว่าน้องสาวพี่หญิงกลางระวังนะคะ <laughs> แขกจะทิ้งช่องก็หลายครั้งแล้วถ้าไม่มีกลุ่มบ้านทรายทองป่านนี้เนี่ย เป็นไงเนาะเนาะ ใช่คุณจิรพันธ์สวัสดีจ้ะ โอ้โหช่วงนั้น ช่วงนั้นน้องชายเขาส่งหน่อย ก็โพสต์ชุมชน <laughs> บอกตัดให้หมดไปเลยชั่วโมงจะได้มีช่อง แล้วใครก็ไปกวนไปอะไรกันในคอมเมนต์เนี่ยนะ <laughs> จนจนไอ้ายบอก อะไรอ่ะ <laughs> บ้านไทรทองแล้วเจ้าชายน้อยเป็นอะไรอีกแล้วอ่ะ จอดเหมือนกันค่ะให้เจ้าบ้านโม้ไปค่ะเม้นก็อ่านน่ะ ส่งพหน่อยอีกอะให้ดูดิ ใช่ใช่ที่รักของพี่ไง แต่ต้องไม่ได้เลยเนาะเนื้อเนื้อหอมมากเลยเนาะ <laughs> หญิงเล็กนี่ หญิงหญิงเล็กของพี่จงนี่เนื้อหอมนะ ดูดีที่แขกหรือจะเถียง สวัสดีค่ะคุณโป แขกโกหกใครไม่ได้เลยมีแต่คนรู้ ลงกล่องดีกว่า <laughs> ใช่ใช่ที่รักของพี่ว่ะ อ่ะอ่านก็อ่านคอมเมนต์เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเพราะเดี๋ยวก็เขาก็จะส่งพนอยกันอีก ไม่กล้าเถียงครับ แอดตุ๊กลงได้ยังครับ แอดสุรชัย แอดสุรชัยปิดตา ลงได้ไหมเนาะแต่อ้ายอาจจะลงแล้วโอ้ยเหลือสิบนาทีอ้ายก็ขึ้นชั่วโมงหนึ่งเนาะ เพราะเราก็ได้เรียนรู้กันไปเนาะ การเรียนรู้ของอ้ายเนาะอ้ายก็เอาจาก